ที่อีสานนะครับเขาเขียนอีสาน
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดโครงการพัฒนาครูคณิตศาสตร์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ที่ห้องสัตบงกฎอาคาร 33 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีดร.นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการอบรมดังกล่าว ซึ่งโครงการพัฒนาครูคณิตศาสตร์เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 จัดขึ้นเพื่อสนองพระราชกระแสรับสั่ง ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ช่วงชั้นที่ 1 ป.1 ถึงป.3 จำนวน 1 คน และครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ช่วงชั้นที่ 2 ป.4 ถึงป.6 จำนวน 1 คน ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 จำนวน 15 โรงเรียน รวมจำนวนทั้งหมด 30 คน และมีอาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้
การ pre-test post-test ด้วยนะครับ